ทำแฟนคลับใจฟูมกี้ปณิธานนั่งสบตากระทบไหลอบอุ่นไปทั้งตึกมารีนนกับงานแฟนไซค์ครั้งแรกของหนุ่มสุดฮอตเจ้าสเสน่ห์มกี้ปณิธานที่เสิร์ฟโมเมนต์น่ารักท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวนไปด้วยความรักในงานแฟนไซ p h โต้บุ I ๊ก M.I.K.E. y วันฟ i d a ์เปิดตัวตนของหนุ่มไมกี้ผ่านเซตภาพถ่ายวันสบายสายที่แจกที่ความสดใสเป็นของขวัญให้ แฟนคลับที่คอยซัสพอร์ตและสนับสนุนมากันมาตลอดโดยมีแฟนๆมาร่วมในงานกันอย่างล้นหลามเมื่อวันที่17มกราคมที่ผ่านมาณตึกมารีนอนช่อง3นับเป็นโมเมนต์สุดประทับใจกับงาน F A N S I G N Photo Book M I K E Y One f i d a y ที่เปิดงานมาก็จัดเต็มด้วยบิ๊กเซอร์ไพรส์จากคุณแม่ถือเค้กวันเกิดจากคุณดีวปิ่นกมลมารีนนขึ่งอวยพรพรีเบิร์ดเดย์วันที่31มกราคม68พร้อมด้วยแฟนคลับที่ร่วมกันร้องเพลงแฮปปี้ เบิร์ตเดย์ให้อย่างอบอุ่นก่อนเริ่มงานแฟนไซแจกลายเซ็นพร้อมพูดคุยกับแฟนคลับอย่างใกล้ชิดงานนี้ไม่ได้แฮปปี้กับโฟโต้บุ๊กพร้อมลายเซ็นเท่านั้นรวมถึงยังได้ใกล้ชิดตักตวงความฟินกันไปแบบเต็มสูบด้วยเซอร์ไพรส์ที่เจ้าตัวเล่นกีตาร์ร้องเพลงเปลี่ยนเป็นรักและอีแทสทูบียูเรียกเสียงกรี๊ดลั่นชัน้นอีกทั้งยังมีสุ่มแจกของรางวัลสเปเชียลอีกมากมาย ซึ่งงานนี้หนุ่มไมกี้ทุ่งสุดตัวเสิร์ฟความสุขให้ได้ฟินกันแบบจุใจถึง5ชั่วโมงเต็มซึ่งงานนี้ไมคี้เผยว่างานแฟนไซน์ครั้งแรกตื่นเต้นมากขึ้นเวทีมาปุ๊บคุณแม่มาเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าเลยเป็นบรรยากาศที่ดีมากครับงานวันนี้อบอุ่นมากจริงๆต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่มาร่วมอยู่ในโมเมนต์ที่ดีด้วยกันคอยสนับสนุนและอยู่ซัพพอร์ตกันมาตลอด โฟโต้บุ๊กเล่มนี้ผมตั้งใจทํามากอยากให้แฟนๆได้รู้สึกเหมือนว่าได้ใกล้ชิดและรู้จักผมมากขึ้นด้วยมูทโทนในโฟโต้บุ๊กเล่มนี้มีทั้งความอบอุ่นมีกลิ่นอสไตล์โฮมมี่ที่ถ่ายทอดความเป็นตัวผมออกมาได้เยอะมากหวังว่าทุกคนจะชอบและประทับใจกับโฟโต้บุ๊กเล่มนี้นะครับปณนนิธานบุตรแก้วมีชื่อจริงว่าไมเทโอโดรพลัตเต้เกิดเมื่อวันที่31มกราคมพศ2546ที่กรุงสตอกโฮล์มประเทศสวีเดนเป็นบุตรของเทโอโดรกับชมพูนุช พลัตเต้ต่อมาย้ายมาประเทศไทยจังหวัดลำปางตอนอายุ3ปีเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันสามารถพูดได้4ภาษาคือภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันและภาษาสวีเดนสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลลำปางเขลางรัฐอนุสอนระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนลำปางกัลยาณีและสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยายลัยรังสิต สาขาวิชาการสื่อสารการตลาดดิจิทัลและแบรนดิ้งด้วยเกรดเฉลี่ย3.51เกียรินิยมอันดับหนึ่งแรกเริ่มเดิมทีนั้นปณิธานมีความสนใจในอาชีพหมอแต่ภายหลังจากการลงแข่งภาษาอังกฤษทำให้เขามีความสนใจในด้านอาชีพครูประกอบกับมารดาข,ของเขาเคยประกอบอาชีพเป็นครูนั้นจึงทำให้เขามีความใฝ่ฝันที่จะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษก่อนจะหันเหเข้าสู่วงการบันเทิง ผมอยากเป็นครูเพราะว่าคุณแม่ก็เป็นครูมันเป็นอาชีพที่ได้ใช้ทักษะหลายด้านตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ผมก็ยังให้คุณค่ากับอาชีพครูเพราะครูเป็นอาชีพที่ทรงคุณค่ามากมันสามารถเปลี่ยนความคิดคนและสร้างบุคลากรที่ดีให้กับประเทศได้ปนิธานกล่าวเขายังมีความสนใจทางด้านศิลปะทั้งการทำอาหารการเล่นดนตรีการร้องเพลงซึ่งเป็นงานอดิเรกรวมถึงศิลปะการแสดง